Mindset ใช้ความคิดเอาชนะโชคชะตา โดย Carol S. Dweck EP สี่ ถ้าเก่งจริงทำไมถึงต้องเรียนรู้อีก อันที่จริงแล้ว คนที่มีกรอบความคิดแบบตายตัวคาดหวังว่าความเก่งจะเกิดขึ้นเองโดยไม่ต้องมีการเรียนรู้ ถ้าคุณเก่งจริง คุณก็จะทำได้ ถ้าคุณไม่เก่ง คุณก็จะทำไม่ได้ ฉันพบคนที่มีแนวคิดแบบนี้อยู่ตลอดเวลาเลยล่ะค่ะ ในบรรดาผู้สมัครจากทั่วทุกมุมโลก ขณะที่ฉันสอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยโคลัมเบีย จะรับบัณฑิตจบใหม่ปีละแค่หกคน คะแนนของผู้สมัครทุกรายล้วนน่าทึ่งมาก เรียกได้ว่าแทบไร้ที่ติเลยทีเดียว ไหนจะจดหมายแนะนำสวยหรูจากบรรดานักวิชาการชื่อดังอีก ยิ่งไปกว่านั้น ผู้สมัครเหล่านี้ถูกบัณฑิตวิทยาลัยชั้นนำตามจีบกันเป็นแถว แต่จู่ๆผู้สมัครบางคนก็เริ่มรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เก่งจริง เมื่อวานพวกเขายังเป็นคนเก่งที่ใครๆต่างก็ต้องการตัว แต่พอมาวันนี้กลับกลายเป็นคนล้มเหลว ที่เป็นเช่นนั้นเพราะพวกเขาค้นพบว่า คณะของฉันได้ตีพิมพ์งานวิจัยเป็นจำนวนมาก ส่งผลให้พวกเขาคิดว่า ฉันทำแบบนั้นไม่ได้แน่ พวกเขาเป็นนักศึกษาที่กำลังจะส่งงานวิจัยไปตีพิมพ์ และกำลังเขียนคำร้องขออนุมัติ แล้วก็คิดขึ้นมาว่า ฉันทำแบบนั้นไม่ได้แน่ พวกเขารู้วิธีที่จะสอบได้เกรด เอ แต่ไม่รู้จะทำเรื่องพวกนี้ได้อย่างไร ผู้สมัครเหล่านั้นลืมไปว่า พวกเขาแค่ยังทำไม่ได้ในตอนนี้ก็เท่านั้น นั่นคือสิ่งที่มหาวิทยาลัยต้องสอนอยู่แล้วไม่ใช่หรือ พวกเขาไปมหาวิทยาลัยเพื่อเรียนรู้วิธีทำสิ่งเหล่านี้ ไม่ใช่ไปเพราะรู้ทุกอย่างแล้ว ฉันสงสัยว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจากเจเน็ตคุกและสตีเฟนกลาสหรือเปล่า ทั้งคู่เป็นนักข่าววัยหนุ่มสาวที่ทะยานขึ้นสู่จุดสูงสุดอย่างรวดเร็ว ด้วยบทความที่นั่งเทียนเขียนขึ้นมาเอง เจเน็ตคุกชนะรางวัลพูลิตเซอร์จากบทความเกี่ยวกับเด็กชายวัยแปดขวบที่ติดยาที่เธอเขียนลงบนหนังสือพิมพ์ วอชิงตันโพสต์ แต่เด็กน้อยคนนั้นไม่มีตัวตน และภายหลังเธอก็ถูกริบรางวัลคืน ส่วนสตีเฟนกลาส หนุ่มน้อยมหัศจรรย์แห่งนิตยสาร The New Republic ดูจะมีเรื่องราวและแหล่งข่าวที่นักข่าวต่างใฝ่ฝัน แต่แหล่งข่าวที่ว่านั้นไม่มีตัวตน และเรื่องราวเหล่านั้นก็ไม่ใช่เรื่องจริง เจเน็ตคุกและสตีเฟนกลาส จำเป็นต้องทำได้อย่างสมบูรณ์แบบตั้งแต่แรกเลยหรือ พวกเขารู้สึกว่าการยอมรับว่าตัวเองไม่สามารถหาเรื่องมาเขียนข่าวได้ จะทำให้พวกเขาขายหน้าเพื่อนร่วมงานใช่หรือเปล่า และพวกเขารู้สึกว่าตัวเองควรได้เป็นนักข่าวชื่อดัง ทั้งที่ไม่เคยพยายามอย่างหนักเพื่อเรียนรู้วิธีไปสู่จุดนั้นได้ใช่ไหม สตีเฟนกลาสเขียนไว้ว่า เราเป็นดาวและเป็นดาวรุ่งเสียด้วย นั่นละคือสิ่งสำคัญ ประชาชนมองว่าพวกเขาเป็นคนขี้โกง ซึ่งพวกเขาก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ แต่ฉันมองว่าพวกเขาเป็นวัยรุ่นที่เก่งกาจและสิ้นหวังที่ยอมแพ้ต่อแรงกดดันจากกรอบคิดแบบตายตัว มีคำกล่าวหนึ่งในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งเก้าหกศูนย์ ที่ว่าการพัฒนาตัวเองสำคัญกว่าการเป็นในแบบที่ตัวเองเป็นอยู่ กรอบความคิดแบบตายตัวไม่เปิดโอกาสให้ผู้คนได้พัฒนาตัวเอง พวกเขาต้องเป็นไปในแบบที่ตัวเองเป็นอยู่ คะแนนสอบจะคงอยู่ตลอดกาล เรามาหาคำตอบกันดีกว่าว่า ทำไมคนที่มีกรอบคิดแบบตายตัวถึงต้องทำได้อย่างสมบูรณ์แบบตั้งแต่ครั้งแรก นั่นเป็นเพราะผลการทดสอบหรือการประเมินเพียงครั้งเดียวจะเป็นตัวชี้วัดคุณไปตลอดกาล เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน คอเลตต้าในวัยห้าขวบกับครอบครัวได้เดินทางมาถึงสหรัฐ ไม่กี่วันต่อมาแม่พาเธอไปโรงเรียนใหม่ ซึ่งให้เธอทำข้อสอบทันที สิ่งต่อมาที่เธอรู้คือ เธอได้เข้าเรียนชั้นอนุบาล แต่ไม่ได้อยู่ในห้องอินซี ซึ่งเป็นห้องสำหรับเด็กหัวกะทิ ทว่าพอเวลาผ่านไป ลอเรตต้าก็ได้ย้ายไปอยู่ห้องอินซี และอยู่ห้องเด็กหัวกะทิจนจบมัธยมปลาย เธอได้รับรางวัลเรียนดีอยู่บ่อยครั้ง แต่กลับไม่เคยรู้สึกว่านี่เป็นที่ที่เธอควรอยู่เลย ลอเรตต้าเชื่อว่าการทดสอบครั้งแรกในตอนนั้น ได้ตัดสินความสามารถแบบตายตัวของเธอไปเรียบร้อยแล้ว และมันบ่งบอกว่าเธอไม่ใช่อินทรีตัวจริง เธอไม่สนใจว่าตอนนั้นตัวเองมีอายุห้าขวบ และเพิ่งย้ายประเทศมาหมาดๆ บางทีห้องเด็กหัวกะทิอาจไม่มีที่ว่างในตอนนั้น หรือโรงเรียนอาจคิดว่าเธอน่าจะปรับตัวได้ง่ายกว่าหากอยู่ในห้องที่มีความกดดันน้อยกว่า มีหลายวิธีที่จะทำให้เข้าใจและตีความเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โชคร้ายที่เธอเลือกวิธีที่ผิด สำหรับคนที่มีกรอบคิดแบบตายตัว ลอเรตต้าไม่มีทางกลายเป็นอินทรีได้ เพราะถ้าเธอคืออินทรีตัวจริง เธอต้องทำคะแนนสอบได้ยอดเยี่ยม และได้รับการยอมรับว่าเป็นอินทรีตั้งแต่ทำข้อสอบครั้งแรก คำถามคือ เรื่องราวที่คล้ายคลึงกับของลอเรตต้าเกิดขึ้นน้อยมากใช่หรือเปล่า หรือจริงๆแล้วมันพบได้บ่อยกว่าที่เราคิด เพื่อหาคำตอบ ฉันจึงนำลังกระดาษที่ปิดมิดชิดมาให้เด็กเกรดห้า และบอกว่าในนั้นมีแบบทดสอบสำหรับวัดทักษะสำคัญในการเรียน ฉันไม่ได้บอกอะไรมากไปกว่านี้ ตอนนั้นฉันก็ถามพวกเขาเกี่ยวกับแบบทดสอบ ฉันอยากทำให้แน่ใจว่าเด็กๆจะเข้าใจและยอมรับในสิ่งที่ฉันบอก ฉันจึงถามว่า หนูคิดว่าแบบทดสอบนี้จะวัดทักษะในการเรียนได้มากแค่ไหน ดูเหมือนว่าเด็กทุกคนจะยอมรับในสิ่งที่ฉันพูด ฉันจึงถามต่อว่า หนูคิดว่าแบบทดสอบนี้จะวัดได้จริงไหมว่าหนูฉลาดแค่ไหน และแล้วมันจะวัดได้ไหมว่าโตไปหนูจะฉลาดขึ้นแค่ไหน นักเรียนที่มีกรอบคิดแบบพัฒนาได้ ยอมรับที่ฉันบอกว่าแบบทดสอบนี้จะวัดทักษะสำคัญในการเรียน แต่มันไม่สามารถวัดได้ว่าพวกเขาฉลาดแค่ไหน และแน่นอนว่าพวกเขาไม่คิดว่ามันจะบอกได้ว่าถ้าโตไปพวกเขาจะฉลาดแค่ไหน อันที่จริงมีเด็กคนหนึ่งพูดอย่างชัดเจนเลยว่าไม่มีทาง ไม่มีแบบทดสอบไหนทำแบบนั้นได้หรอก แต่นักเรียนที่มีกรอบคิดแบบตายตัวไม่เพียงเชื่อว่าแบบทดสอบนี้จะวัดทักษะสำคัญได้ และยังเชื่ออย่างหมดหัวใจด้วยว่าถ้าสามารถวัดได้ว่าพวกเขาฉลาดแค่ไหน และโตไปจะฉลาดขึ้นแค่ไหน เด็กกลุ่มนี้ยอมให้แบบทดสอบหนึ่งตัดสินระดับสติปัญญาของตัวเอง ตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงตลอดชีวิต พวกเขายอมให้แบบทดสอบนี้กำหนดตัวตนของพวกเขา นั่นคือสาเหตุที่พวกเขาต้องประสบความสำเร็จให้ได้ทุกครั้ง ย้อนกลับมาพิจารณาเรื่องศักยภาพกันอีกที เรื่องนี้ทำให้ฉันต้องย้อนกลับไปที่แนวคิดเรื่องศักยภาพ และคำถามที่ว่าแบบทดสอบหรือผู้เชี่ยวชาญสามารถบอกได้จริงหรือว่าเรามีศักยภาพมากแค่ไหน เราสามารถทำอะไรได้บ้าง และอนาคตของเราจะเป็นอย่างไร คนที่มีกรอบคิดแบบตายตัวจะตอบได้ว่า พวกเขามองว่าความสามารถแบบตายตัวในตอนนี้สามารถบ่งบอกถึงอนาคตของพวกเขาได้ แค่ทำแบบทดสอบหรือถามผู้เชี่ยวชาญก็รู้แล้ว ไม่ต้องพึ่งพาลูกแก้ววิเศษแต่อย่างใด ความเชื่อที่ว่าศักยภาพเป็นสิ่งตายตัวที่สามารถวัดได้เป็นความเชื่อที่พบเห็นได้บ่อย เสียจนโจเซฟ พี เคนเนดีกล้าที่จะพูดกับมอร์ตัน ดาวนีย์ จูเนียร์ด้วยความมั่นใจว่าอนาคตเขาจะกลายเป็นคนล้มเหลว ว่าแต่ดาวนีย์ที่ต่อมากลายเป็นนักเขียนและเป็นพิธีกรรายการโทรทัศน์ชื่อดังไปทำอะไรมาถึงตราหน้าไว้แบบนั้น คำตอบก็คือเขาสวมถุงเท้าสีแดงกับรองเท้าสีน้ำตาลไปเที่ยวไนท์คลับแห่งหนึ่งในนิวยอร์ก เคนเนดีบอกเขาว่ามอร์ตันในชีวิตผมไม่เคยเจอใครที่สวมถุงเท้าสีแดงกับรองเท้าสีน้ำตาลและประสบความสำเร็จมาก่อน ฟังนะพ่อหนุ่ม ผมจะบอกให้ว่าคุณโดดเด่นก็จริง แต่ไม่ได้โดดเด่นในทางที่ผู้คนจะชื่นชมเลย คนจำนวนมากที่ประสบความสำเร็จสูงสุดในยุคเราล้วนเคยถูกผู้เชี่ยวชาญมองว่าไร้อนาคตมาก่อน เช่น แจ็คสัน พอลล็อก มาเซล ฟลุส เอลวิส เพสลีย์ เรย์ ชาลส์ ลูซิล บอล และชาลส์ ดาร์วิน พวกเขาล้วนเคยถูกมองว่ามีศักยภาพน้อยนิดในสายงานของตัวเอง ซึ่งในบางกรณี พวกเขาก็ไม่ได้โดดเด่นจากฝูงชนมาตั้งแต่ต้นจริงๆ แต่ศักยภาพเป็นขีดความสามารถของคนเราในการพัฒนาทักษะไม่ใช่หรือ นอกจากนี้ยังมีคำถามอีกข้อคือ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเวลากับความพยายามจะนำพาคนคนหนึ่งไปได้ไกลแค่ไหน คำตอบคือไม่มีใครรู้หรอก ในกรณีของบรรดาผู้ที่ฉันพูดถึงข้างต้น หากดูจากทักษะของพวกเขาในตอนนั้น คำทำนายของผู้เชี่ยวชาญอาจถูกต้องก็ได้ ตอนนั้นพวกเขาไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดังจริงๆ แต่ในอนาคตกลับไม่เป็นอย่างนั้น ครั้งหนึ่งฉันไปงานนิทรรศการในกรุงลอนดอนที่จัดแสดงผลงานสมัยแรกๆของปอล เซซาน ในระหว่างที่เดินทาง ฉันก็สงสัยว่าเซซานเป็นคนแบบไหน และวาดภาพของเขาเป็นอย่างไร ก่อนจะกลายเป็นจิตรกรที่เรารู้จักกันในทุกวันนี้ ฉันสงสัยมากจริงๆ เพราะเซซานเป็นหนึ่งในศิลปินคนโปรดของฉัน และเป็นผู้ที่ปูทางให้กับศิลปินสมัยใหม่จำนวนมาก สุดท้ายฉันก็ค้นพบว่าบางภาพถึงขั้นห่วย ฉากดูเลอะเทอะ ใช้สีจัดจ้าน ฝีมือเหมือนกับมือสมัครเล่น ถึงแม้บางภาพจะฉายแววความเป็นเซซานในอนาคต แต่หลายภาพก็ไม่ได้มีวี่แววเลย เซซานในยุคแรกไร้ฝีมืออย่างนั้นเหรอ หรือเขาแค่ต้องใช้เวลากว่าจะกลายเป็นเซซานที่ฉันรู้จักในทุกวันนี้ คนที่มีกรอบคิดแบบพัฒนาได้รู้ดีว่าต้องใช้เวลากว่าศักยภาพจะเบ่งบาน เมื่อไม่นานมานี้ ฉันได้รับจดหมายต่อว่าจากครูคนหนึ่งที่ทำแบบทดสอบของฉัน มันเป็นแบบทดสอบที่ว่าด้วยเรื่องของเจนนิเฟอร์ ซึ่งเป็นตัวละครที่ฉันสมมุติขึ้น เธอสอบวิชาเลขได้ หกสิบห้า จาก หนึ่งร้อย คะแนน ฉันจึงให้บรรดาครูแนะนำว่าจะทำอย่างไรกับเด็กคนนี้ดี ครูที่มีกรอบคิดแบบตายตัว รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะตอบคำถามของฉัน พวกเขารู้สึกว่าเมื่อดูจากคะแนนของเจนนิเฟอร์ พวกเขาสามารถฟันธงได้เลยว่าเธอเป็นคนอย่างไร และมีความสามารถแค่ไหน คำแนะนำหลั่งไหลเข้ามาเป็นจำนวนมาก ในทางกลับกัน ครูไลออแดน กลับรู้สึกโมโหมาก และนี่คือสิ่งที่เขาเขียนในจดหมาย ถึงผู้ที่เกี่ยวข้อง ผมทำแบบทดสอบเกี่ยวกับครูในงานวิจัยของคุณเมื่อไม่นานมานี้เสร็จแล้ว และต้องการให้นำคำตอบของผมออกจากงานวิจัยครั้งนี้ เพราะรู้สึกว่างานวิจัยของคุณไม่น่าจะถูกต้องตามหลักวิทยาศาสตร์นัก แบบทดสอบนี้ใช้สมมติฐานที่ผิด โดยขอให้ครูพูดถึงนักเรียนคนหนึ่ง ด้วยการดูจากตัวเลขบนกระดาษ ผมมองว่าผลงานไม่ได้ขึ้นอยู่กับการประเมินเพียงครั้งเดียว คุณไม่สามารถวัดความชันของเส้นตรงเส้นหนึ่ง โดยที่มีจุดอยู่แค่จุดเดียว เพราะมันไม่มีเส้นให้วัด นี่แสดงให้เห็นว่าคะแนนสอบเพียงครั้งเดียวไม่สามารถบอกได้ถึงแนวโน้ม การพัฒนา การขาดความพยายาม หรือความสามารถทางคณิตศาสตร์ ขอแสดงความนับถือ ไมเคิล ดี ไรออแดน ฉันปลาบปลื้มมากที่ได้รับคำต่อว่าจากครูไลออแดน และเห็นด้วยกับเขาเป็นอย่างยิ่ง การประเมินอะไรบางอย่างจากตัวเลขเพียงอย่างเดียว แทบไม่อาจทำให้เราเข้าใจความสามารถของคนคนหนึ่งได้ อย่าว่าแต่ศักยภาพของพวกเขาที่จะประสบความสำเร็จในอนาคตเลยค่ะ และมันก็รบกวนจิตใจฉันมากที่ได้รู้ว่ามีครูจำนวนมากแค่ไหนที่ไม่ได้คิดแบบนี้ การได้รู้จำนวนครูเหล่านั้นก็คือจุดประสงค์ของงานวิจัย ความคิดที่ว่าการประเมินเพียงครั้งเดียวสามารถกำหนดชะตาชีวิตของคุณไปตลอดกาล คือปัจจัยที่ทำให้คนที่มีกรอบคิดแบบตายตัวรู้สึกถึงความเร่งด่วน มันคือสาเหตุที่พวกเขารู้สึกว่าตัวเองต้องประสบความสำเร็จอย่างสมบูรณ์แบบตั้งแต่เริ่มแรก ใครจะมีเวลาพัฒนาตัวเองในเมื่อทุกอย่างกำลังแขวนอยู่บนเส้นด้าย และมีวิธีอื่นที่จะวัดศักยภาพอีกไหม องค์การนาซาคิดว่ามี ตอนที่เปิดรับสมัครนักบินอวกาศ นาซาปฏิเสธบรรดาคนที่ประสบความสำเร็จมาโดยตลอด และเลือกเฉพาะคนที่เคยล้มเหลวและสามารถกลับมายืนได้อีกครั้ง ด้านแจ็คเวลส์ ซี อี โอ คนดังแห่งบริษัท General Electric ก็เลือกผู้บริหารโดยดูจากรันเวย์ หรือความสามารถในการเติบโต คุณยังจำมารีนาเซมโยโนวา ครูสอนบัลเล่ต์ชื่อดังได้ไหม เธอเลือกลูกศิษย์ที่มีแรงกระตุ้นจากคำวิจารณ์ คนเหล่านี้ล้วนปฏิเสธแนวคิดที่ว่าความสามารถเป็นสิ่งที่ตายตัว และเลือกที่จะมีกรอบคิดแบบพัฒนาได้แทน พิสูจน์ว่าคุณคือคนพิเศษ เมื่อคนที่มีกรอบคิดแบบตายตัวเลือกความสำเร็จมากกว่าการเติบโต พวกเขากำลังพยายามจะพิสูจน์อะไรกันแน่ คำตอบคือ พิสูจน์ว่าตัวเองคือคนพิเศษ และถึงขั้นเหนือกว่าคนอื่นด้วย ตอนที่ฉันถามคนกลุ่มนี้ว่า ตอนไหนที่คุณรู้สึกว่าตัวเองฉลาด หลายคนเล่าถึงตอนที่พวกเขารู้สึกว่าตัวเองเป็นคนพิเศษ แตกต่างจากคนอื่น หรือดีกว่าคนอื่น ฉันเองก็เคยคิดว่าตัวเองเก่งกว่าคนอื่น และอาจถึงขั้นมีค่ามากกว่าด้วยซ้ำ เพราะความสามารถบางอย่างที่ฉันมี จนกระทั่งฉันได้รู้จักกับกรอบคิดและวิธีทำงานของมัน ความคิดที่น่ากลัวที่สุดสำหรับฉัน และฉันไม่เคยชอบมันเลย คือการที่ฉันมีแนวโน้มจะกลายเป็นคนธรรมดา ความคิดนี้ทำให้ฉันต้องคอยพิสูจน์ตัวเองตลอดเวลา ทุกความคิดเห็นและทุกสายตาล้วนมีความหมาย มันกลายเป็นคะแนนที่ถูกบันทึกลงในบัตรคะแนนความฉลาด บัตรคะแนนการมีเสน่ห์ดึงดูด และบัตรคะแนนความเป็นที่ชื่นชอบ ถ้าวันไหนไปได้สวย ฉันก็จะได้คะแนนสูงลิบลิ่ว คืนหนึ่งในฤดูหนาวที่แสนโหดร้าย ฉันออกไปดูละครโอเปร่า ในค่ำคืนนั้น โอเปร่าคือทุกสิ่งที่ฉันคาดหวัง ทุกคนอยู่จนจบ ไม่ใช่แค่จบการแสดงเท่านั้น แต่พวกเขาถึงกับรอให้นักแสดงออกมายืนหน้าม่านเพื่อโค้งขอบคุณ จากนั้นทุกคนก็หลั่งไหลออกจากโรงละครเพื่อเรียกแท็กซี่ ฉันจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ชัดเจน ตอนนั้นเลยเที่ยงคืนแล้ว อุณหภูมิอยู่ที่ เจ็ด องศาเซลเซียส แถมลมก็พัดแรงมาก เมื่อเวลาผ่านไปฉันเริ่มห่อเหี่ยวลงทุกทีทุกที ฉันยืนอยู่ตรงนั้น และเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มคนที่ไม่ได้แตกต่างกันเลย ฉันได้แต่คิดว่าจะมีคนขับแท็กซี่สังเกตเห็นฉันไหม จู่ๆแท็กซี่คันหนึ่งก็จอดตรงหน้าฉัน โดยประตูหลังของรถอยู่ตรงมือฉันพอดี พอฉันก้าวเข้าไปนั่ง คนขับก็บอกว่าคุณต่างจากคนอื่น ฉันรู้สึกปลาบปลื้มอยู่ชั่วครู่ นอกจากจะเป็นคนพิเศษแล้ว ฉันยังโดดเด่นชนิดที่ว่ามองเห็นได้แต่ไกลเลยด้วย ความภูมิใจในตัวเองกระตุ้นให้คุณคิดแบบนี้ ถึงขั้นมีคนประดิษฐ์สิ่งต่างๆที่ช่วยยืนยันว่าคุณเหนือกว่าใครเลยด้วย เมื่อไม่นานมานี้ ฉันบังเอิญเห็นสินค้าหนึ่งที่เข้าข่ายนั้น เรื่องของเรื่องคือ ทุกปีเพื่อนๆของฉันจะส่งภาพสินค้า สิบ อันดับแรก ที่จะไม่ซื้อให้ฉันเป็นของขวัญในวันคริสต์มาส พวกเขาจะตัดภาพสินค้าที่เข้าข่ายจากแคตตาล็อก หรือดาวน์โหลดจากอินเทอร์เน็ตในช่วงเดือนมกราคม ถึงเดือนพฤศจิกายน พอถึงเดือนธันวาคมก็ค่อยเลือกผู้ชนะ สินค้ายอดแย่ในปีนี้คือ กระจกที่มีขนาดใหญ่แปะไว้ด้านหลังว่า ฉันรักตัวเอง แค่สองกระจกบานนี้ คุณก็สามารถบอกรักตัวเองได้โดยไม่ต้องรอให้คนอื่นเห็นถึงความพิเศษของคุณ แน่นอนว่ากระจกนี้ไม่ได้มีพิษมีภัยมากนัก แต่ปัญหาจะเกิดขึ้นเมื่อความพิเศษเริ่มหมายถึงการดีกว่าคนอื่น เป็นคนที่มีค่ามากกว่า เหนือกว่า และมีอภิสิทธิ์ พิเศษกว่า เหนือกว่า และมีอภิสิทธิ์ จอห์น แม็กเอนโร มีกรอบคิดแบบตายตัว เขาเชื่อว่าพรสวรรค์คือทุกสิ่งทุกอย่าง เขาไม่ชอบเรียนรู้ ไม่ตื่นเต้นเวลาพบเจอกับความท้าทาย เมื่อสิ่งที่ทำอยู่เริ่มยากขึ้น เขาก็มักล้มเลิกอยู่บ่อยๆ ด้วยเหตุนี้เขาจึงไม่สามารถดึงศักยภาพของตัวเองออกมาได้อย่างเต็มที่ ซึ่งเรื่องนี้เขาเป็นคนยอมรับเอง แต่พรสวรรค์ของแม็กเอนโรก็ยอดเยี่ยมเสียจนเขาสามารถครองตำแหน่งนักเทนนิสมือหนึ่งของโลกได้นานถึงสี่ปี และเขาก็เล่าให้ฉันฟังว่าการได้ขึ้นแท่นเบอร์หนึ่งของโลกนั้นเป็นอย่างไรบ้าง โดยปกติแล้ว แม็กเอนโรมักใช้ขี้เลื่อยซับเหงื่อที่มือระหว่างการแข่งขัน ครั้งหนึ่งขี้เลื่อยที่เตรียมไว้ไม่ถูกใจเขา แม็กเอนโรก็หวดกระป๋องขี้เลื่อยจนกระเด็นด้วยไม้เทนนิส แกรี่ตัวแทนของเขารีบเข้ามาดูว่าเกิดอะไรขึ้น คุณเรียกมันว่าขี้เลื่อยเหรอ ผมถาม ที่จริงผมตะคอกใส่เขาเลยละ เพราะขี้เลื่อยละเอียดเกินไป อย่างกับยาเบื่อหนูแน่ ช่วยทำอะไรให้มันถูกต้องหน่อยไม่ได้หรือไง แกรี่วิ่งหายไป ยี่สิบ นาที ก่อนจะกลับมาพร้อมขี้เลื่อยกระป๋องใหม่ที่หยาบกว่าเดิม ส่วนเงินในกระเป๋าก็หายไป ยี่สิบ ดอลลาร์ เพราะเขาต้องจ่ายค่าจ้างคนบดไม้ขนาด สองคูณสี่ นิ้วให้กลายเป็นขี้เลื่อย นี่แหละการเป็นเบอร์หนึ่งของโลก แม็กแอนโรยังเล่าให้ฉันฟังต่อว่า ครั้งหนึ่งเขาเคยอ้วกใส่สุภาพสตรีชาวญี่ปุ่น ที่เป็นเจ้าภาพงานเลี้ยงสังสรรค์จนเธอเลอะไปทั้งตัว แต่วันรุ่งขึ้นเธอกลับก้มศีรษะขอโทษเขา แถมนำของขวัญมาให้ด้วย แม็กแอนโรประกาศก้องว่านี่ละการเป็นเบอร์หนึ่งของโลก ทุกอย่างล้วนเกี่ยวข้องกับคุณ เช่น คุณได้ทุกสิ่งที่ต้องการหรือเปล่า ทุกอย่างเรียบร้อยดีไหม เราจะจ่ายค่าหนี้ให้ จะทำเรื่องนั้นให้ จะหอมก้นคุณก็ยังได้ คุณต้องได้สิ่งที่ต้องการเท่านั้น ถ้าไม่ได้ คุณก็แค่บอกอีกฝ่ายว่า ไสหัวไปซะ ผมทำแบบนั้นอยู่นานทีเดียว ถ้าเป็นคุณจะทำได้ไหมล่ะ เรามาพิจารณาเรื่องนี้กันดีกว่าค่ะ ถ้าคุณประสบความสำเร็จ คุณจะคิดว่าตัวเองเก่งกว่าคนอื่น คุณจะเริ่มข่มเหงพวกเขา และบีบให้พวกเขาคอยพะเน้าพนอ คนที่มีกรอบคิดแบบตายตัวมองว่าสิ่งเหล่านี้คือความภาคภูมิใจในตัวเอง ในทางตรงกันข้าม ไมเคิล จอร์แดน สุดยอดตัวอย่างของนักกีฬาที่มีกรอบคิดแบบพัฒนาได้ ความยิ่งใหญ่ของเขาได้รับการป่าวประกาศไปทั่วโลก ผู้คนพากันเรียกเขาว่าซุปเปอร์แมน เทพมาจุติ หรือพระเจ้าผู้สวมรองเท้ากีฬา ถ้าจะมีใครสักคนที่มีเหตุผลมากพอจะคิดว่าตัวเองเป็นคนพิเศษ ก็เขานี่แหละ แต่ตอนที่จอร์แดนหวนกลับเข้าสู่วงการบาสเกตบอลอีกครั้ง และก่อให้เกิดความฮือฮาครั้งใหญ่ เขากลับพูดว่า ผมตกใจมากที่การกลับมาลงสนามอีกครั้งของผม ก่อให้เกิดความตื่นเต้นครั้งใหญ่ ผู้คนยกย่องผมราวกับเป็นศาสดาหรืออะไรทำนองนั้น ผมทำตัวไม่ถูกเลยจริงๆ เพราะผมเป็นแค่มนุษย์ธรรมดาเหมือนคนอื่น จอร์แดนรู้ดีว่าเขาทุ่มเทกับการพัฒนาฝีมือมากแค่ไหน เขาเป็นคนดิ้นรนต่อสู้จนเติบโต ไม่ใช่คนที่เกิดมาเก่งกว่าใคร นิยายเรื่อง The Right Stuff ทอม วู ได้บรรยายภาพนักบินระดับหัวกะทิของกองทัพอากาศที่มีกรอบคิดแบบตายตัว เมื่อผ่านการทดสอบสุดโหดมาครั้งแล้วครั้งเล่า พวกเขาก็คิดว่าตัวเองวิเศษมาก โดยมองว่าตัวเองเกิดมาฉลาดและกล้าหาญกว่าคนอื่น แต่ซักอีเกอร์ ตัวเอกของนิยายเรื่องนี้กลับต่างออกไป เขาบอกว่าไม่มีคำว่านักบินโดยกำเนิด ไม่ว่าผมจะมีความถนัดหรือพรสวรรค์อะไรก็ตาม การจะเป็นนักบินที่ช่ำชองได้ต้องทุ่มเทความพยายามอย่างหนัก เป็นการเรียนรู้ไปชั่วชีวิตขนานแท้ สุดยอดนักบินต้องขับเครื่องบินมากกว่าคนอื่น นั่นต่างหากที่ทำให้พวกเขาเจ๋งที่สุด ก็เหมือนไมเคิลจอร์แดนนั่นแหละ อีเกอร์เป็นแค่มนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง เขาเพียงเพิ่มศักยภาพของตัวเองได้มากกว่าคนส่วนใหญ่ก็เท่านั้น สรุปก็คือ คนที่เชื่อในคุณสมบัติแบบตายตัว จะรู้สึกว่าต้องประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว และเมื่อประสบความสำเร็จแล้ว พวกเขาก็อาจเกิดความรู้สึกบางอย่างที่มากกว่าความภูมิใจ โดยอาจรู้สึกเหนือกว่าคนอื่น เพราะความสำเร็จเกิดขึ้นย่อมหมายความว่า พวกเขามีคุณสมบัติตายตัวที่วิเศษกว่าคนอื่น อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความภาคภูมิใจของตัวเองของบรรดาคนที่มีกรอบคิดแบบตายตัวก็คือ คำถามง่ายๆข้อหนึ่งที่ว่า ถ้าการประสบความสำเร็จทำให้คุณเป็นคนสำคัญ แล้วความล้มเหลวจะทำให้คุณเป็นอะไร กรอบคิดเปลี่ยนความหมายของคำว่าล้มเหลว ได้จริงหรือ ติดตามได้ใน อี พี ถัดไป สวัสดีครับ